การแสดงในชุดเช็คเรตติ้งนะคะ จากนักเรียนที่เป็น leader ประจำสีแต่ละสีค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ
กระโปรงฉันเน้นสั้นสั้นแต่เสื้อฉันเน้นเซ็กซี่เปิดเผยมันดีมีชิดไปก็อึดอัดตา ก็ฉันขี้ร้อนนี่นะโทษทีถ้าผ้าบางไปเป็นสไตล์เป็นดีไซน์เป็นเทรนด์ด้วยนะ ใส่ไปเดินช็อปเที่ยวห้างมีบ้างเห็นหลังเห็นเงาผู้คนรุมจ้องเลี้ยวหลังมองกันสนุกตา ก็มีแต่เธอนี่แหละชอบทักชอบแท้ชอบว่ามีปัญหาตอนผู้ชายมองมาทุกที เดินกันไปบ่นไปเป็นอะไรมากไหมละนี่ จะมาอะไรกันมากมายเข้าอกเข้าใจกันบ้างสิ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจไปเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งละสิก็เป็นคนแบบนี้อย่าเชื่อสิไม่มีอะไร เช็คสถิติเพื่อความมั่นใจดูปฏิกิริยาทั่วไปเป็นธรรมดาที่คนสนใจเธอกรุณาได้โปรดทำใจ เช็คเรตติ้ง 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 เช็คเรตติ้ง
ใส่ไปเดินช็อปเที่ยวห้างมีบ้างเห็นหลังเห็นเงาผู้คนรุมจ้องเลี้ยวหลังมองกันสนุกตา ก็มีแต่เธอนี่แหละชอบทักชอบแท้ชอบว่ามีปัญหาตอนผู้ชายมองมาไปเป็นอะไรมากไหม จะมาอะไรกันมากมายเข้าอกเข้าใจกันบ้างสิ เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจไปเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเช็คเร
ติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิไม่มีอะไร เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ยเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งนะสิก็เป็นคนแบบนี้แต่เชื่อสิ ไม่มีอะไร
การแสดงชุดนี้นะคะฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูบุญชูสันชัยภูมิค่ะและคุณครูศรีวงศ์ที่ไลค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบคุณนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเด็กที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ค่ะ ค่ะหนูแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะว่าหนูชื่ออะไรนะคะ
ชื่อแอนค่ะ
น้องแอนอนุบาล2นะคะ
ชื่ออันค่ะ ชื่ออยู่นี่ค่ะ อยู่นี่
อยู่นี่ค่ะ
อยู่นี่ค่ะ
เช็คเรตติ้งค่ะน้องหงนะคะ
อาจารย์ค่ะ
สตังค่ะ
น้องต้นหอมค่ะ
น้องต้นหอมคนสวยค่ะ
อันค่ะ
น้องตามค่ะ
อันนี้ค่ะ
น้องมิ้นนะคะเช็คเรตติ้งอีกรอบหนึ่งค่ะลูก ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะคะในอาจารย์อนุเคราะห์ที่อยู่ที่ขอขอบพระคุณท่านผู้ในการนะคะมอบของที่ระลึกให้กับเด็กๆนะคะ ต้องบอกว่านี่คือศักยภาพของเด็กๆอย่างแท้จริงเลยนะคะจะเห็นว่าไม่ต้องเอ่ยชื่อเลยนะคะว่าเมื่อตอนอยู่อนุบาลหนึ่งหรือว่าเตรียมอนุบาลนะคะยังมีการร้องไห้งอแงแต่วันนี้นะคะจำท่าได้อย่างแม่นยำแล้วก็สวยมากมาไม่ร้องไห้แล้วมาตรงเวลาด้วยนะคะปกติก็จะมาสายบ้างแต่วันนี้รู้ว่าตัวเองจะต้องมาเต้นนะคะและแถมยังมีภารกิจที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดแต่ว่าท่านผู้ปกครองก็ยังให้ความร่วมมือนะคะว่าลูกเราแสดงเห็นความสำคัญของการแสดงของเด็กๆนะคะก็เลยต้องเอาลูกมาก่อนที่จะไปต่างจังหวัดจึงต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านคงเห็นศักยภาพของเราแล้วนะคะเพราะ